ครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
ครัวคุณต๋อย
ครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากครับ
พบกันเป็นประจำครับ ถ้ามีความทุกข์ก็มาคลายทุกข์ที่นี่
ใช่ใช่ใช่
ถ้าไม่มีเมนูอร่อยก็ลอกเลียนไปและไปลองทำดู
ใช่ใช่
ใช่
นี่
ใช่ใช่
ต้องหัดนะครับผู้ชมครับหัดจนกว่าจะเจอความสุขที่มันพอดีเป็น
ครับ
อืม
พอดีคำของคุณน่ะจากรายการเราเนี่ยแหละ
อืม แล้ววันนี้นะฮะนอกจากจะมาให้รายละเอียดต่างๆวันนี้จะมีรายละเอียดสำคัญมากๆเกี่ยวกับเรื่องของผัก
ครับ ครับ
พวกผักพวกหญ้าเนี่ยนะครับเราจะเก็บยังไงให้มันสดใหม่อยู่เสมอเดี๋ยวจะบอกวิธีการเลยหลังจากการตอบจดหมายครับผม
ฮะ โอ้ ครับ ครับปัญหาครับว่าไงครับคุณ
ตอบจดหมายเสร็จแล้วเราก็ต้องยัง
ตามนั้น
สวัสดีครับ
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 ผมเป็นผู้ชายครับ
อ้าวดี
รู้อยู่แล้วโก้ไม่ต้องมาบอกอาหรอก
ในจดหมายฮะ
อ๋อในจดหมาย
เป็นผู้ชายที่ชอบทำอาหาร
อ๋อเหมือนพวกเรา
ผมถึงชอบดูรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
เวลาผมไปจ่ายตลาดเนี่ยผมจะมีความสุขมากเลยครับวันก่อนไปจ่ายตลาดเจอคนขายลูกชิ้นกับลูกค้าคุยกัน ลูกค้าก็บอกว่า ลูกชิ้นขายไม้ละเท่าไหร่
อืม
คนขายก็บอกไม้ละ5 ลูก
โอ้ย สวยละสิ
ลูกค้าก็บอก คือไม่ใช่ ขายยังไง คนขายก็บอก ก็ ยืนขายบ้างนั่งขายบ้าง
โอ้โห
โอ้ยสวย
มีความสุขมีความสุขแล้วมีความสุขแล้ว
โลกสวยละ โลกเริ่มสวย
แล้วลูกค้าก็ถามว่าลูกชิ้น ขายยังไง
อ๋อ
คนขายก็บอกอ๋อขายเป็นลูกๆมัน
โอ้โห
คนซื้อก็บอกแล้วขายเท่าไหร่แล้ว คนขายบอกไม่แน่นอนบางวันก็ขายได้มากบางวันก็ขายได้น้อย คนซื้อบอกนี่ตกลงมึงจะขายหรือเปล่าวะ
เอาแล้วมาแล้ว
โอ้โหมีอารมณ์มีอารมณ์แล้ว
คนขายก็บอกอ๋อขอโทษครับขายสิครับจะซื้อกี่ไม้ครับ
อ่า
คนซื้อก็บอกนี่คุณมาซื้อลูกชิ้นไม่ได้มาซื้อไม้
อ้าวเจอแล้วดิเจอไงเจอ
สองคนทำท่าจะต่อยกันครับมีคนตะโกนมาบอกเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วครับคนไข้ที่หนีออกจากโรงพยาบาลบ้า
อ๋อ
บ้าทั้งคู่
มันบ้า
บ้าทั้งคู่เนี่ย
บ้าทั้งคู่
โอ้ตายแล้ว
มัวแต่ทะเลาะกันแต่ว่าจริงๆแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าเราไปเจอคนแบบนี้คนขายแบบนี้น่าจะดีใจนะ
ครับ
ผมมีความสุขดีออกสนุกดีเขาลูกเล่นใส่เราอะไร
อ๋อ
ระหว่างที่เขาพูดไปอะไรเราก็อุ้ยดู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 ทุกคนก็จะดูเราก็กินเจ็บ
เนี่ยแสดงว่าน่าจะมีคนไข้3 คนละ
โอ้ว่าเราอย่างนี้เขาถามมาด้วยว่าเก็บผักยังไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ครับ
นะฮะเคยได้ยินเรื่องเก็บผักในขวดหรือว่าในพลาสติกเนี่ยทำได้ยังไงแล้วมันจะสดใหม่จริงไหม
ครับ
เราไปศึกษามาเรียบร้อยแล้วพบว่ามันจริงนะฮะก็เลยเอาวิธีนี้มาบอกกันท่านผู้ชมลองฟังดูดีๆเพราะว่าขวดแบบนี้ท่านมีเต็มบ้านอ่ะ
ครับผม ถูกต้องครับเริ่มต้น
โทษให้ดูขวดเนี่ยขวดเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลย
จากขวดพลาสติกนะครับหลังจากที่ใช้ประโยชน์เสร็จเรียบร้อยนะครับนำมาเก็บผักได้โดยเฉพาะผักที่เสียง่ายๆเช่นต้นหอมหรือผักชี
ครับ
ใช่
ครับ
โดยนำขวดพลาสติกมาล้างให้สะอาดก่อนนะครับหลังจากนั้นมาหั่น
ครับ
บริเวณเหนือตรงกลางไปค่อนไปทางข้างบนนะครับแบ่งออกเป็น2ส่วนของ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ขวดพลาสติกครับ
เพื่อเก็บผักใส่ไว้ในขวดนะครับแล้วเขาก็จะประกบขวดทั้งหมดเนี่ยเข้าหากันและวางเป็นแนวตั้งอยู่ในตู้เย็นเลย
ตรงนั้นแหละ
ครับนี
นี่
ง่ายมาก
่
นี่
ง่ายมาก
นะครับผักนะครับที่จะเอามาเก็บก็ไปล้างซะให้มันสะอาด
นี่
เนี่ยฮะต้นหอม
วางพึงให้มันแห้งนะครับไม่ใช่แฉะๆแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนั้น
อ๋อ
แต่ว่าถ้าจะเป็นต้นหอมหรือว่าเป็นอะไรเงี้ยอะไรรากไม่ต้องเอาออกนะครับรากยังมีอยู่เราใส่น้ำลงไปนิดนึง
ครับ ใส่น้ำลงไปข้างล่างนิดนึง
อ๋อ
นิด
เหมือนกับแจกันดอกไม้
อ๋ออ๋อ
สมมติถ้าเราอยากทำต้มยำเราใส่เป็นชุดไว้อย่างนี้
อ๋อ
นี่ได้จริงๆ
ไม่คือเราเก็บได้จริงๆ
เก็บได้จริงๆไม่ต้องตัดราก
แต่ว่าไม่ต้องไปตัดรากทิ้งแล้วก็รากเนี่ยสำคัญมากที่คุณโก้บอกให้เติมน้ำลงไปด้วย
ครับ
มันจะได้ดูด
มันจะยิ่งสดใหม่อยู่ตลอดเวลา
ถูกต้อง
มันนึกว่ามันยังไม่ตาย
ฮะเสร็จ
มันนึกว่ามันก็ทำตัวต่อไปเรื่อย
แล้วก็พอเราทำด้วยวิธีนี้นะครับผู้ชมครับจะสามารถ
ม้วนๆเข้าข้างใน ครับ
ความสดชื่นของผักเนี่ยอยู่ได้อีก1สัปดาห์ในตู้
1
เก็บไว้ในตู้เย็น
เย็นเลย
สัปดาห์
นะฮะใน1สัปดาห์อยู่ได้สบายๆใช่ไหมคุณณวัฒน์ครับผม
ครับผมถูกต้องครับเวลาบรรจุเข้าไปนะครับบีบด้านบนนิดนึงเพื่อให้เล็กกว่าด้านล่างนะครับเพื่อจะได้เข้าไปได้หรือบีบด้านล่างให้เล็กกว่าด้านบนให้ขบเข้าไป
อันน่ะบีบก็แล้วกันให้มันขบก็ได้
ขบเข้าไป
นี่อย่างนี้เนี่ยอยู่ในตู้เย็นได้ถึง1สัปดาห์
นะครับ
1 สัปดาห์
ไม่ต้องไปแช่ในช่องฟรีซนะแช่ช่องธรรมดาธรรมดานี่เลยนะครับ
แนะนำว่าจะต้องตั้งเอาไว้เท่านั้นอย่าเอียงนะครับเพราะถ้าเอียงเนี่ย
เดี๋ยวเน่า
น้ำจะไปโดนบริเวณสิ่งที่เราต้องการใช้ก็คือลำต้นของผักเหล่านี้ครับ
เดี๋ยวมันจะเน่าซะเปล่าๆที่สำคัญไปกว่านั้นนะฮะยังสามารถนำไปเก็บนะครับมะนาวกระชายตะไคร้ได้ด้วย
ครับ ตะไคร้ ถูกต้องแล้วก็มีอีกหนึ่งสิ่งนะครับลักษณะแบบนี้ที่เราไปซื้อกาแฟมาถ้าเสร็จเรียบร้อยใครขี้เกียจแบบนี้ใช้ได้เลยเปิดปุ๊บใส่ปั๊บปิดปุ๊บเก็บได้เลยเหมาะสำหรับลูกมะนาวข่าขิงข่าตะไคร้ที่เป็นลักษณะแบบนี้ที่ไม่ใช่ผักเป็นใบอะครับเหมาะมากวางปุ๊บนี่กระชายวางปุ๊บนี่อย่างนี้วางปุ๊บแล้วเวลาจะใช้ก็เปิดใหม่ใช้เท่าที่ต้องการแล้วก็เก็บไปใหม่ได้
ท่านผู้ชมคงงงว่าแล้วทำไมก็มันก็เหมือนกันแล้วไว้ในตู้เย็นแล้วมันจะไปสดใหม่มันจะอะไรได้ยังไงอธิบายได้ง่ายๆตามหลักวิทยาศาสตร์
ครับ
เมื่อเราใส่ฝาครอบปิดอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยไอน้ำในตู้เย็นหรือความเย็นทั้งหลายมันจะมาโดยการส่งผ่านเฉยๆแต่จะไม่มีไอน้ำ
ครับ
เมื่อไอน้ำไม่มาจับผักไม่มาจับผลไม้ต่างๆมันก็จะทำให้ความสดใหม่อยู่เสมอ
ครับ
มันเป็นอย่างนั้น
คุมอุณหภูมิแต่ความชื้นของเขาคงที่
ใช่
ง่ายๆครับ
เพราะว่าความชื้นสัมผัสมันคงที่อยู่แล้วในขวดอย่างนี้ตอนที่ผมได้ไปเรียนมาจาก
ครับ นั่นไง
ทำไม นี่เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นวิธีการอย่างนี้ดีจริงๆนะ
ฮะ ครับ
เพราะว่ามันทำให้สดใหม่อยู่ได้อย่างน้อยเป็นสัปดาห์นะครับ
ใช่ถูกต้องเก็บเอาไว้นะครับแล้วจะรับประทานเมื่อไหร่ก็เปิดมาใช้ได้
นี่ครับ
พวกอะไรนะต้นหอมผักชีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เลยครับ
ได้หมด
ฮะ
รากผักชีต้องเอาไว้นะฮะอย่าไปตัดทิ้งนะครับ
ไว้ใส่พริกแกง
ใช่และต้นหอมก็อย่าไปตัดนะฮะเพราะถ้าใช้วิธีนี้แล้วไปตัดรากทิ้งตัดอะไรทิ้งด้วย
ฮะ ครับ
มันดูดน้ำไม่ได้
เหี่ยวเน่าอยู่ในนั้นเลย
เน่า
อ๋อก็แล้วแต่ขวดเลยเป็นขวดพลาสติกนะครับ
เหี่ยวเน่าอยู่ในนั้นเลย ใช่ไหมฮะเป็นวิธีการที่วันนี้เอามา
ครับ
เนี่ยฮะ
บอกกันได้อย่างงดงาม
เราทำให้ดูว่ามันมีหลายขวด
ง่ายดีนะแล้วขวดเขินอย่างนี้ในบ้านเราเต็มเลย
เออ
เยอะมาก
ใช่ใช่แล้วน้ำในตู้เย็นที่ท่านมีอยู่เอาออกให้หมดนะฮะเอาไอเนี่ยมาใส่เลี้ยงเงินให้มันเต็มเป็นตาทำไม
ฮะ
น้ำกินก่อน
อ๋อเหรอ
อ๋อ
นึกว่าไม่ใช่เพราะว่ามันไม่มีที่แล้วไง
ใช้จากขวดที่เหลือใช้
ใช่แต่ว่าในตู้เย็นมันไม่มีที่แล้วก็เก็บผักซะขนาดนี้ น้ำก็กินน้ำธรรมดามันนี่ละ
ไม่ได้มันไม่สดชื่นต้องกินน้ำเย็น
อ๋อเหรอ นี่ก็เป็นความรู้อีกอย่างที่เอา
ครับ
ครับ
มาฝากกันและบอกกันในวันนี้ลองทำดูนะฮะ ผมการันตี1สัปดาห์เห็นผลอยู่ได้
อยู่ได้ ครับ
บางทีถ้าท่านเห็นดีๆท่านอาจจะเห็นต้นหอมมันโตขึ้นเอาอยู่
อะไรครับ
โหวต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 
อะไรครับอาจารย์
มันจะเก็บได้นานถึง1
แล้วมันจะจบไหมล่ะครับเนี่ย
สัปดาห์อย่างน้อม นี่ทำรายการ
เป็นเคล็ดลับแล้วกัน
ทีวีนะ
เป็นเคล็ดลับที่ฝากเอาไว้สำหรับคนที่มีครัวและชอบทำครัว
ครับ
ครับ
ไหนลองทำเสียงอย่างเขาเนี่ย
โอ้
ไม่ได้เรื่องไปปรับปรุงมาใหม่พักตรงนี้สักครู่เพราะสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อ ของรายการสักครู่เดียวครับ ขนมตาลครับ ของเขาอร่อยจริง
อร่อย
เด้งสุดๆครับ
เยอะมันจะเด้ง
ถ้าเนื้อตาลเยอะๆขนมตาลเนี่ยจะเด้งๆ
มันจะเด้งใช่
ใส่เข้าไปปั๊บนั่นไงแล้ว
ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ฮะ
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง
ครับ
YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน